สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้หากินแบบบ้านๆสิพาพี่น้องมา ใส่ ตุ่มกบหรือว่าแงบกบหรือว่าลอบสิ่งครับผมแล้วแต่ไผสิ เอิ้นเนาะครับพี่น้อง หลายพื้นที่อาจสิเอิ้นแตกต่างกันไปนะครับผม มื้อนี้เฮาสิ มาเอาเหยื่ออยู่นี่แหละครับพี่น้องอยู่ไผ่แยงเฮา ตรงปลาไว้เอาปลาหน่อยใส่นะครับพี่น้องเบิ่งกันครับว่า สิได้เหยื่อบ่กันได้เหยื่อจังได้ใส่กันบ่ได้เหยื่อก็บ่ได้ใส่นะครับพี่น้อง มาหาเหยื่อใส่กบนำ มาหาเอาเฮิ่นหาเอาทั้งหนาเลยนะครับพี่น้องเพราะว่า หาอยู่หากินแบบบ้านๆเฮาก็เอา วัตถุดิบจากธรรมชาติ ไปล่อธรรมชาตินี่แหละครับพี่น้อง ว่าสิได้บ่ไปครับผมไปเอาเหยื่อนำกันก่อนครับอันดับแรกไปเบิ่งแพแยงกันครับว่าสิได้ปลาหน่อยเขาแพแยงบ่ครับ ลุยครับ นี่แหละครับผมมองเขาสิมาเอาเหยื่อผมเอาดักไว้ในท่อนี่ นั่นสิเข้าอยู่ดอกแต่ว่างูน่ะเขาไปแล้วหันดิ้นดูดาวดูดาวอยู่พี่น้องเอ้ย งูก็ขยันเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะ บ่คิดว่ามันสิเข้ามาหลายปานนี้พี่น้องเอ้ย ลูกปลาพี่น้อง ลูกปลากระสง เดี๋ยวไปปล่อย โอ้ ช่วงนี้ว่าเดี๋ยวไปปล่อยได้พี่น้องนี่ปลาสลิด ลูกปลาสลิดหลายแห้ง คอหน่อยนี่ ไปปล่อย เดี๋ยวมันจะตาย ที่เหลือเอาไปเป็นเหยื่อ นี่ครับพี่น้องแจนี่ น้ำมันเริ่มแห้งแล้วที่สิใส่ไปแจนี่น้ำหลังหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่กันครับ นี่ครับผม ปลาเน่าพี่น้อง ปลาเน่าเฮานี่แหละใส่ลงไป ใส่หลายนะครับพี่น้องเพราะว่า มันมีหลาย <laughs> เอาปลาเข็งลงไปน้ำครับพี่น้องให้มันดิ้นไว้นี่ นี่ เสร็จเรียบร้อยหนึ่งหลังครับ มาละมาจะไปเฮาเพิ่นเกี่ยวหญ้าโอ้ย สมุนไปเฮาคนนะพี่น้องเอ้ย ใส่ได้หลายเลยเหยื่อ ปลาเข็งไปน้ำตัวหนึ่ง <laughs> เพื่อมันดิ่น มาละไม้ไปเฮาพื้น มันเกี่ยวหญ้าตัว เรียบร้อยอีกหนึ่งหลังครับ พี่น้องมองนี้น้ำกันนะ สิยังมีบ่พี่น้องกบอยู่เลาะหน้าเอา เข็งบ่ไหลใส่ตัวหนึ่ง ปลาเข็งไอ้นี่เอาให้พ่อให้มันเด ดิ้นนะพี่น้อง ดิ้นอยู่กับปลาตาย นะพี่น้องผมใส่ให้เบิ้ง 2-3 หลังนี่แหล้วเนาะครับ เดี๋ยวจังถามมารุ่น น้ำกันว่าสิเป็นจังใดครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งรอบสิ่งกบเฮาครับ ว่าสิเป็นจังไดนะครับพี่น้องดักกบไว้ไปเบิ่งกันครับ เห็นบ่ ระวังเด้อระวังเด้อ เบิ่งส่งเป็นแต่บ่มีกบแต่พี่น้อง ยันบ่มีอยู่ครับพี่น้อง เบิ่งจากลักษณะแล้วน้ำมันขุ่นๆนะ บ่มีครับหลังนี้ <laughs> หลังนี้มีโต จะเสียงป่าดิน มีบ่อแล้วพี่น้อง โอ้ หลังนี้มีตัวหนึ่งครับพี่น้อง ครับผม เขามาตัวหนึ่ง ครับผมตัวงามอยู่เด้ นี่ครับผมตัวหนึ่งเดี๋ยวยังไปเทเบิ่งกัน เอา มันบ่หลายครับพี่น้องเขามาตัวหนึ่ง <laughs> หลังนี้เป็นยังไงพี่น้องคือจังต้องเงียบ หลังนี้บ่มีครับ นี่เอาเหยื่อออกไป พี่น้องเบิ่งหลังนี้ หลังอยู่บวกนี่ น้องนี่ปกติ นั่นพี่น้อง ถืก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 พี่น้องเห็นแล้ว หมื่นหมื่น นี่ครับ นี่ กบ รุ่นกบปีนี้เลยครับ โอ้ย พี่น้องหลังนี่โอ้โห อย่าเจอครับพี่น้อง ว่ามันสิ บ่มีกบใหญ่โอ้ยพี่ละ ปาดสี่ตัวพี่น้องหลังนี่ นี่แหละครับผม แนวเอาเปรียบกบ เบิ่งครับพี่น้องบักบึมบัมบึมบัมใหญ่นี่ ใหญ่แห้งตัวนี้ อื้อดูนะ หลังอีสี่โตครับพี่น้อง นี่เขาเอิ่น ไอ้ดักกบแบบเอาเปรียบกบพี่น้องแบบนี้ <laughs> มันเข่า กันมันมีกบมันเข่ามาเกือบเบิดเลยครับพี่น้องมองเลยมันมี ไป เบื้องหลังต่อไปครับ พี่น้องขออนุญาตเอาออกซะก่อน สองหลังนี่ นี่แหละครับผมบุ้ย มาสักมา ไม่ยอมออก นี่ครับผม ไป ถือว่า ในการปูพี่น้องเมือง <laughs> ตัวนี้จะเอาออกได้บ่ล่ะพี่น้องคือใหญ่แท้ กบแบบ อันนี้เขาเอิ่น ยังไงสิเขาเอิ่นกบเถ่าเนาะพี่น้องกบเถ่ากบใหญ่ นี่ อันนี้กบปีนี่แหละครับนี่ เอา ลงไป ฮือ ลงไปลงไป ตัวที่สาม วันนี้ออกบ่ได้พี่น้อง จังได้แล้วจังเสียวออกได้ ใหญ่ไหลออกบ่ได้ เหมือนกับผม ดังเลือนเบิด ตัวใหญ่ออกบ่ทันได้อยู่พี่น้อง เอา นี่ล่ะพี่น้อง เอิ้งครับผม <laughs> ตัวนี้ไหม ยื้อ ยังไงครับ ลงไป มากินหมูซะบ่ล่ะใหญ่ปะนี่ <laughs> มันกินหมูเข้าไปนะหมกพี่น้อง บวกเนี่ยย่านมันเบิดอยู่กับพี่น้อง บวกเนี่ยใส่เบ็ดตอนนี้ก็ถือดี ไปครับผมยังอีกอยู่ไปเบิ่งอีกครับ หลังนี้ ย่านบ่ถือกอยู่พี่น้อง ครับผมมีหยัง โอ้โอ้โอ้ หมื่น หลังนั้นก็น้ำคือจังใสๆว่าเป็นตะคือพี่น้อง ผมมีครับพี่น้อง <laughs> มีเป็นหม่องอยู่เด้ <laughs> บางหม่องก็บ่มี หลังนั้นก็ยันบ่มีครับพี่น้องเดี๋ยวไปเงียบ หลังนี้เป็นจังไดครับพี่น้อง นี่หลังนี้คือจังมีกบอยู่เด้ นี่ครับพี่น้องเบิ่ง มันสะอันปลาออกมาข้างนอกเห็นบ่ครับพี่น้อง นี่มันสะ แสดงว่ามีกบ เวลามันดิ่นมันสิยันไปทั่วเหมือนกันครับ นี่ครับผม ตัวนี้ไข่อยู่เด้ อ้วนตุบเข้ามาตัวเดียวครับหลังนี่ นี่หลังสั่นครับพี่น้อง หลังเงาๆ เบิดแล้ว <laughs> นี่หลังสั่น เฮ้ย การเด็กกัน นี่พี่น้องหลังสุดท้ายแล้ว หลังนี่คุ้นๆอยู่เด้พี่น้องคุ้นๆอยู่ คุ้นๆอยู่เด้ มีโตครับมีโต มีโตอยู่สิมีจักโตนี่ครับผม เป็นแองเป็นบวกจังสิ คันมันมีโตมันสิมาร่วมโตกัน <laughs> เหมือนกันครับ คือยังมีหลายโต เป็นดำๆนี่คือตัวเดียวเหมือนกันครับ อุ้ย พี่น้อง จักโตล่ะ หลังนี่ ห้าโต แต่ว่าก็ตัวบ่ใหญ่ครับพี่น้องตัวน้อยก็มี ห้าโตครับมองนี่ ห้าโตเลย เป็นนะ เอ้ย ไป เอาออกเบิ่งกันครับพี่น้องเบิดเลยเด้ ห้าตัวเอาหลังนี้ก่อนครับพี่น้องมีตัวหนึ่ง <laughs> เขามาหาตัวครับสูงสุด ของมือนี้ นี่ครับผม ไป อย่ามันโดดส่วนลงมาพี่น้อง ไปไปไปลงไป ติดพอดีละเต็มตุงอัดหยัด เหยียบไปก่อน อย่างนี้ ไว้สมุนก็ได้ หาตัวบัว นี่ ตัว ครับผมสองตัว สามตัว สี่ ห้า เฮ้ย เบิ่งครับผม <laughs> นี่นะครับผม อันนี้เป็นวิธีดักกบที่แบบว่ากบดับแนวนะพี่น้อง ผมบ่ค่อยอยากใส่ปานใด พี่น้องอยากเห็นก็จัดให้ครับพี่น้อง ใส่เบ็ดดีกว่า <laughs> แบบนี้มันจั่งเทื่อมัน นี่ผมใส่บ่จักหลังวะ เก้าหลังมั้งครับพี่น้อง ยังได้ส่ำนี่เด้พี่น้อง บางคนใส่เป็นแบบว่า โอ้ย เป็น 10 เป็นซาว เป็นอันนี้ เป็นสอบ คันมันมีกบนะครับพี่น้อง มันเข้าเบิดเลย อยู่ละแวกนั้น ถืกกินเหยื่อมาเลยนะ นี่ครับผมพี่น้อง มื้อนี้ได้กบจักโตวะ ได้กบ <laughs> เดี๋ยวนะผมนับก่อน ได้กบ 11 โตพี่น้อง 11 โต กะเป็นการใส่กบแบบว่าเอาเปรียบกบจักหน่อยนะครับพี่น้อง เพราะว่า <laughs> ใส่กบแนวนี้ส่วนใหญ่กบมันกันอยู่ละแวกใกล้ๆกัน มันสิเข้ามาเบิดเลยพี่น้อง มันได้กินข้าวกินอาหาร ได้ยินเสียงปลาดิ้น หรือว่าแบบได้ยินกบนำกันที่เข้ามาดิ้นกินเหยื่อจั่งซี้ มันก็สิเข้ามาครับพี่น้อง ครับ เป็นวิธีแบบว่า หากบแบบว่าภูมิปัญญาชาวบ้านล่ะครับพี่น้อง แต่ว่าผมว่าหาแบบนี้บ่ดีครับพี่น้อง กบสิสูญพันธุ์ นี่ขนาดผมใส่บ่หลายหลังเลยครับพี่น้อง ผมใส่เก้าหลังหรือ 10 หลังนี่แหละ จำบ่ได้ ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง เพราะว่า ลองใส่เบิ่งครับพี่น้องว่ามันมีกบบ่ มันก็มีอยู่ อันนี้ถือว่ามันมีบ่หลายนะครับพี่น้อง มันยังมีหลังเข้าหลังบ่เข้า ส่วนใหญ่คันหลังเข้าก็สิเข้ามา คนในหม่องไหนมันเป็นแอ่งก็สิเข้ามาเบิดเลยพี่น้อง อยู่ละแวกใกล้ๆกัน ก็หากบแบบนี้ผมบ่ค่อยอยากหาพี่น้อง เพราะว่าผมเป็นหากินเชิงอนุรักษ์อยู่แล้วครับพี่น้อง บ่ได้หาขายเนาะ หาพอได้อยู่ได้กิน เพราะว่าคันมันได้หลายก็สิ <laughs> มันสิได้หลายไปครับ บางเทื่อผมก็เอาไปปล่อยไว้เลาะไอ้สระที่เฮาอยู่ใกล้ๆหม่องเฮาอยู่ครับพี่น้อง มันสิอยู่บ่อยู่ก็ซ่างมัน <laughs> อันตัวใดมันอันนี้เนี่ยก็ให้มันมีขยายพันธุ์นะครับพี่น้อง ก็ใส่เบ็ดดีกว่า ใส่เบ็ดดีกว่า ใส่แบบนี้ได้หลายไปก็บ่ดีครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้หาแบบว่าขายเนาะ หาพออยู่พอกิน ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ที่สำคัญครับ อย่าลืมครับ กดกระดิ่งไว้จั่งบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ